สนับสนุนโดย น้ำผลไม้อมิตา กาแฟคอฟฟี่โก โลตัสอิมเพรสชั่น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันเขาอยู่กับเราแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าเขาจะมาโชว์อะไรเหมือนกันนะครับ
ครับ
แหมคุณกิตก็ไม่น่าถามก็แต่งตัวอย่างนี้จะโชว์อะไรนอกจากโชว์พวกเต้นฮิปฮอปอะไรพวกนี้
อ๋อ
ครับผม
น่าจะใช่ครับเพราะว่าฮิปฮอปจะต้องนุ่งกางเกงแบบพองๆใหญ่ๆจะบ้าแล้วคุณหน่อยไอ้นี่มันโจงกระเบน
โอ้ ครับผม อะไรฮะ
เออ
แหมใส่โจงกระเบนแล้วใส่เสื้อลาดกระบังอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ลาดมาแตง
โอ้ เขาเรียกลาดปะแตนครับไปทำไมลาดกระบังรถติดครับ
ใส่เสื้อลาดประแตนแล้วโจงกระเบนอย่างนี้
ครับ
ถ้าผมถ่ายผิดให้เตะเลย
ทำอะไรฮะ
อันนี้เขาก็จะกางร่มแล้วถือกระเป๋าที่โรงแรมดุสิต
ไม่ใช่ผมมาโชว์แสดงดนตรีไทยครับ
โอ้โห
แต่ก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงผมจะขอ present ทีมงานแล้วก็ลูกทีมของผมก่อนได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้ฮะได้
ผมขอไปเจอคณะกรรมการด้านนอกเลยได้ไหมครับ
งั้นถ้าเกิดคุณพร้อมที่จะโชว์แล้วไป present ด้านหน้าเลยเลยครับ
ครับผม
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เชิญครับ
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับ
ไปแล้ว
โอ้โห
มารยาทงามมากครับก้มกราบเลยก้มกราบเลย
วันนี้ผมอาจจะแต่งตัวดูสุภาพไปสักนิดหนึ่งนะครับการแสดงของผมอาจจะไม่เลิศหรูอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนการแสดงอื่นๆที่ผ่านสายตาของท่านผู้ชมผู้มีเกียรติมาเลยนะครับท่านแต่ว่าการแสดงของผมต่อไปนี้เป็นการแสดงของเด็กไทยครับผู้มีความสามารถไม่ยิ่งหย่อนกว่าเด็กชาติอื่นในโลกนี้ครับท่าน
คุณเรียกเขาออกมาเลยผมอยากเห็นแล้ว
มาพบกับเด็กกำพร้าจาก ท่าน เด็กผู้นี้ครับท่าน เป็นเด็กที่ด้อยโอกาส ไม่มีโอกาสที่ได้กินอิ่มนอนหลับเหมือนท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่มีความสุขกันอยู่ที่บ้านและครอบครัวเขาไร้พ่อไร้แม่ขาดญาติขาดมิตรใช้ชีวิตอยู่กับวัดมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยครับท่าน
ไอ้หนูเป็นเด็กกำพร้าเหรอลูกชื่ออะไรครับเนี่ยโอ้โหน่าสงสารจริงๆเลยเด็กกำพร้าคนนี้
ใช่ครับดูสภาพรู้สึกว่าจะอิดโรยมากเลยนะครับ
ครับเด็กน่าสงสารมากครับ
โอ้ เด็กกำพร้า
นี่
เด็กกำพร้าเด็กกำพร้าไม่น่าสงสารหรอกครับ
ครับ ครับนั่งสาร ทำไมล่ะคุณหน่อย
พวกเด็กกำพร้ากำเม่นี่พวกเด็กนักเลงครับ
ไม่ใช่กำพร้าไม่ใช่กำพร้ามีดอย่างนั้นกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่
อ๋อเหรอครับ
คือพ่อแม่แยกทางกันแบบนี้
แยกทางยังไงฮะ
แม่ไปดินแดงพ่อไปลาดพร้าว
ไม่ใช่หมายถึงว่าแยกกันอยู่เลิกกันฮะเลิกกันครับ
คนละแยกกันแล้วคุณ
คุณพ่อคุณแม่เลิกทางกันเนี่ยเขาเรียกว่าเด็กกำพร้า
อ๋อเด็กมีปัญหา
โอ
เอาอย่างนี้กันละกันถ้าน่าสงสารขนาดนี้ผมว่าให้ผ่านเข้ารอบไปเลยดีกว่า
้ อุ้ย
เดี๋ยวทำไมผ่านง่ายจังล่ะครับ
ยังดีครับต้องให้เขาโชว์ก่อนดีกว่าคุณพิญโย
ผมสงสารเขาแล้วเขาเป็นเด็กกำพร้า
ผมก็สงสารเขาจริงๆครับกินข้าวกินปลาหรือยัง ยังไม่ได้กินข้าวกินปลาแล้วจะมีแรงมาตีได้ยังไง
ครับโอ้
อ่ะไม่เป็นไรไปหาข้าวกินซะนะพี่มีช้อนอ่ะ
ทำไมคุณไม่ให้ตังค์ล่ะครับทำไมคุณให้ช้อนล่ะครับ
ผมให้ตังค์ไปแล้วไม่มีช้อนจะกินได้ไหมครับ เอาช้อนไปหาข้าวให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาเอาตังค์ที่พี่
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้จะให้เข้ารอบเลยเหรอครับ
เข้ารอบเลยเพราะว่าเด็กกำพร้าคนนี้น่าสงสารมาก
เด็กกำพร้าที่ไหนแล้วไม่ใช่คนนี้
แล้วเด็กกำพร้าคนไหน
เด็กกำพร้าอยู่ข้างหลัง
ไล่คนนี้
ไอ้คนนี้มันถีบสำล้ออยู่นนทบุรี
อ้าว
แล้วมาทำไม
ขึ้นมาทำไม
ก็ผมเช่าระนาดเขาแล้วให้มันถีบสำล้อเอามาส่ง
ถ้างั้นเอาช้อนผมมาไม่ต้องไปกินแล้วข้าว เอาช้อนมา
แล้วคุณไปให้มันทำไมล่ะ
ก็เห็นว่ามันเป็นกำพร้านึกว่า
ไม่ใช่เด็กกำพร้าอยู่ข้างในครับ
คุณมาทางไหนครับ
ผมมาทางท่าน้ำนนท์ครับ
ไปทางนั้นเลยครับ ไปทางนั้นเลยครับ
เสียเวลานะเนี่ย
เอาเด็กกำพร้าออกมาสิฮะ
เอางี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสามล้อไปส่งก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพาเด็กกำพร้ามาให้นะฮะ
ได้ครับนี่ครับเด็กคนนี้ครับ
เดี๋ยวผม
ทำอะไร
นี่โชว์เข้าส้วมอยู่ยังไม่เสร็จเลย
โชว์ตามสบายเลยนะครับ
ได้ครับ
ขอชนะ
สวัสดีกรรมการครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ตอนนี้เขาโตแล้วแต่ท่านไม่เคยเห็นสภาพตอนที่เขาอยู่ที่วัดครับ เด็กคนนี้
อะไรนะ
ตอนอยู่ที่วัด ท่านไม่ได้เห็นภาพที่ผมเห็น บางครั้งกับข้าวไม่มี กินข้าวกับเกลือป่นนะ แล้ว ข้าวต้องกินที่พระเหลือแล้วเด็กถึงจะได้กิน
นี่พี่ยังเล่าชีวิตตาดมไม่จบเหรอฮะ พ่อพี่เป็นอย่างนี้มานานผมรู้แล้ว
คุณครับ ตกลงผมไม่ได้สงสารเด็กกำพร้าหรอกครับผมสงสารคุณแล้วครับ
เอามาสงสารผมทำไมล่ะครับ
ทำไมคุณต้องเล่าบิ้วอารมณ์ที่คุณเบ้นเขาร้องห่มร้องไห้เลยคุณ
แล้วเขาอ่อนไหวด้วยอ่ะ
เขาอ่อนไหวเขาเซนซิทีฟ
คุณเบนคิดว่าแค่นี้คุณเบนสงสารก็เหรอว่าเขาอยู่ที่วัดเขาออกจากวัดมาเขายิ่งลำบากยิ่งกว่านั้น เขามีเมียเพียงคนเดียวครับแต่เขามีลูกถึง4 คน เขาเลี้ยงลูกถึง4 คน
สี่คนแล้วเราก็ เจอ
นี่4 คนเบนตกใจขนาดนั้น
ไม่ใช่ดิฉันน่ะมีลูกคนเดียวแต่ผัว4 คนคล้ายๆกับเขาอะค่ะ
คุณโจได้ฟังเรื่องเด็กกำพร้าคุณโจถึงก็ร้องไห้เลยเหรอ
ครับ สงสารฮะสงสารตัวเองครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือมีเมียตัวที่ไม่รู้ประวัติมันมาก่อน เช็คไม่ดี เช็ครายละเอียดไม่ดีถือว่าผมทำงานหละหลวมฮะ
เดี๋ยวครับถ้าหมดเรื่องเศร้าและต่อจากนี้ไปครับผมจะขอนำเสนอเด็กคนนี้ครับ
ลองแนะนำตัวหน่อย
แนะนำนะ
ครับผมชื่อนายสมศักดิ์นามสกุลประเสริฐศรีครับผมเรียนปี 4 จบที่ธรรมศาสตร์ครับ
โอ้ดีดี
ตอนนั้นทำงานอยู่ปั๊มเอสโซ ได้วันละ 80 ชีวิตมันเศร้าครับผมเลยออกจากปั๊มเอสโซไปอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตครับ
มีหน้าที่
ไปทำงานเสี่ยงฮะ
อะไรฮะ
ให้อาหารเสือ ผมยืนเสียว พอยืนเสียวปุ๊บเลยออกจากปั๊มเอสโซซื้อลอตเตอรี่มา2 เสี้ยว ถูกรางวัลที่4ชีวิตมันสู้ซ่าไปปลูกไร่ส้มโอ้โหส้มนี่สวยสวยชีวิตมันเลยไม่กระเส่า
แล้วยังไงต่อครับ
จบสิ
จบโอ้โหจบยังสอเสือเลยจบสิ
แต่ที่ตีระนาดได้เนี่ยเพราะคุณพ่อให้ตีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
เป็นคุณหลวงฮะ
เป็นหลวงเก่าด้วย
หลวงอะไรฮะ
ชื่อหลวงทิ้งนามสกุลแท่งทอง
โอ้ย
มาแล้ว
บ้านอยู่นครปฐม
สอนทอง
แกปลูกไร่ถั่วไม่ได้ถากถางน้ำท่วมแกเลยทอดทิ้งไร่ถั่วเดินทางสู่กรุงเทพทางรถทัวร์มาลงที่โรงหนังเฉลิมไทย ทึ่ง เฉลิมไทยโดนทุบ แกก็เดินท่อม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 มาเจอแม่ค้าขายหอยทอดเหมือนกามเทพเอาศรมาทิ่มเกิดไปชอบแม่ค้าหอยทอดแม่ค้าหอยทอดเลยโดนพ่อผมแทง พอโดนแทงอุ้ยท้อง ก็พาไปบนภูเขาทองไปเจอไอ้ทิ้งเพื่อนแท้เข้าไปทักทายมันพูดทางทาง พ่อผมเลยกระโดดถีบ ไปถูกกระโถนน้ำหมากไหลแดงเถือกโธ่
ยังไงต่อฮะ
จบเถอะ
คุณแม่
คุณแม่เป็นชื่อคุณหญิงเป็นคุณหญิงครับ
คุณหญิงอะไรฮะ
คุณหญิงแหบนามสกุลเหินหาว บ้านอยู่ที่หัวหินครับ
ทิ้งไง
แม่มีอาชีพหาหอย
ครับ
วันนั้นหาได้มา7 หาบเอาหอยไปไว้บนหิ้งหิ้งหัก
วาย
หอยหล่นมาโดนหัวแม่โมโห เอาหอยจะไปทิ้งปากเหว
วาย
พอไปถึงปากเหวไปเหยียบหินปากเหวหินหักแม่เลยหัวห้อยผ้าถุงมาคลุมหัว เห็น
อะไร
เห็นหอย
หอยอะไร
หอยที่อยู่ก้นเหว พอเห็นหอยแม่ก็เลยโอ้
ยังไงต่อฮะ
จบเหอะ แต่คุณพ่อผมเนี่ยตีระนาดมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ใช่
พูดแล้วมันเศร้าครับ
ยังไงฮะยังไง
คุณพ่อผมเนี่ย ตายคารางระนาดเลยครับ
โอ้โหนี่ตีมันจัดจนช็อกตาย
โดนมือตะโพนแทงฮะ
คำว่าแม่ล้ำฟ้ามหาสมุทรคำว่าแม่สูงสุดมหาศาลคำว่าแม่กว้างกว่าสุธาทานคำว่าแม่ลูกนั้นปราณสุดบูชาแม่ผู้ให้ความรักแม่ผู้ให้ความหวังแม่ผู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่ารักแม่แค่วันเดียวครับรักแม่ได้ทุกวันครับ